ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านผ่านพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียง แต่วันนี้เขาอยู่ที่ใด เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมไปลมเจ้าผ่านพบ เจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมไม่ลมเจ้าผ่านผ่านพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเธอจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมไม่ลมจะผ่านผ่านพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเราจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้ยังรอคอยทุกวันเวลา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง โอเคนะครับผมวันนี้จะมีสองเพลงด้วยกันนะครับผมก็ไปต่อกันเลย โอเคมาปิดเพลงสุดท้ายกับเพลงเลือดกรุ๊ป B หรือเปล่า ชาลิซ่าลิซ่า ลิซ่า ฉันนี้ไม่ดีตรงไหนถึงต้องหายจากกัน แป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน จนวันนั้นเธอยังไม่อ่าน นานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเธอบอกแป๊บแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำทุกวันแต่ไม่เคยสมหวัง หรืออาจจะเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่ามันเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำเขาโสดอยู่ใช่ไหม มันเป็นเพราะเรื่องก็มีหรือเปล่าแต่เป็นเพราะโทสะที่หรือเปล่า ขอแค่ฉันมีคนมารักได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ
ขอถามได้ไหมผิดอะไร เธอจึงไม่ต้องการ
แม่งจะเอามีดไปฟัน
แล้วฉันจะได้แค่หวังเธอจะคิดถึงฉันบ้าง นานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเธอบอกแป๊บแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำทุกวันแต่ไม่เคยสมหวัง มันอาจจะเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือมันเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำเขาโสดอยู่ใช่ไหม มันเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าแต่เป็นเพราะโทสะที่หรือเปล่า แค่ฉันมีคนมารักได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า เมื่อให้รักก็ให้เธอไป แต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมา รอต่อไปก็เพื่อเวลา รออยู่นานไม่เคยได้ใจ ดีให้พอไม่พอไป เจออะไรเธอก็ว่ามา รอหน่อยนะ เธอต้องการ เธอชอบคนแบบไหน ไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอ้ที่เขาทำฉันนั้น ก็ทำทุกวันแต่ไม่เคยสมหวัง หรือมันอาจจะเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า มันเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงา หรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำเขาโสดอยู่ใช่ไหม มันเป็นเพราะเลือดกรุ๊ป B หรือเปล่า มันเป็นที่ราศีหรือเปล่า หากแท้ที่ฉันมีคนมารักได้ ไหม ไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม See ya ไคโยแล้วคลิปนี้จะลงในวันพรุ่งนี้นะครับผม See ya ไคโยแล้วเจอกันนะครับผม